Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับวันนี้วันศุกร์นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MBA Weekly นะครับ ผมยังคงอยู่กับซีรีส์ที่จัดมาหลายตอนมากนะครับ How MBA Changed My Life นะครับ ก็เป็นซีรีส์ที่เราไปสัมภาษณ์ศิษย์เก่า MBA ธรรมศาสตร์นะครับ ว่าเขาทำไมเขาถึงมาเรียน MBA ที่ธรรมศาสตร์นะครับ เรียนแล้วประทับใจอะไร เปลี่ยนชีวิตเขาได้ยังไง แล้วก็มีอะไรอยากฝากนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาถึงศิษย์เก่าอีกท่าน ซึ่ง เป็น จะเรียกว่าคนที่ประทับใจใน MBA ธรรมศาสตร์ อย่างมากเลยนะครับ เพราะว่า ได้ตอบคำถาม ยาว แล้วก็ผมคิดว่าตอนเดียวเนี่ยน่าจะพอเลยคนเดียวเลย ปกติคือบางท่านจะตอบสั้นก็อาจจะต้องหลายคนนะครับ เพราะว่าMBA Weekly ก็จะประมาณสัก 20 นาทีบวกลบนะ แต่ท่านนี้มั่นใจเลยว่าตอนนี้ยาวๆ 1 ตอนได้เลย ชื่อเต็มก่อนนะครับ คือชื่อคุณณัฐวุฒิกองสวัสดิ์หรือ ชื่อเล่นชื่อคุณเฟิร์สนะครับ คุณณัฐวุฒิกองสวัสดิ์หรือขออนุญาตเรียกว่าคุณเฟิร์สแล้วกันนะครับ เป็นศิษย์เก่า MBA ธรรมศาสตร์นะครับ สมัยก่อนเนี่ย MBA ธรรมศาสตร์เนี่ยมันมี MBA HRM ด้วย HRM เนี่ยคือ เน้นเรื่องของ ทางด้าน HR โดยเฉพาะ แต่ตอนนี้ไม่ได้มีแล้วนะครับ ก็ถ้านับเป็น HRM เป็นรุ่นที่ 19 แต่ว่าถ้านับรหัสเข้าเนี่ยเป็นรหัสเข้าปี 63 2563 นะ ก็จบมาสักพักแล้วล่ะนะครับ ปัจจุบันทำงานในตำแหน่ง Payroll Operation Senior Staff Analyst แผนก Workforce Enablement นะครับ อยู่บริษัท Exxon Mobil Limited นะก็เป็นบริษัทชั้นนำของโลกเลยนะครับ คราวนี้มาถึงคำถามแรกเนาะ ซึ่งก็มีเรื่องราวเล่าให้ฟังอยู่น่าสนใจพอสมควรเลย คือถามว่าทำไมถึงไม่เรียน MBA ธรรมศาสตร์นะครับ คุณเฟิร์สก็ เกริ่นเลยบอกว่า ตอนแรกเนี่ยปฏิบัติงานอยู่แผนก Chemical Customer Service เนี่ย ทำงานตรงนั้นมา 5-6 ปี คราวนี้มีความสนใจอยากขอย้ายแผนกเป็น Job Rotation เนี่ยอยากทำงาน HR เพราะมีความสนใจด้านนี้ ผมหยุดไว้ตรงนี้นิดนึงแทรก คนมาใน MBA ธรรมศาสตร์ผมบอกแล้วมีอยู่ประมาณ 3 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ต้องการเติบโตในสายงานตัวเองแหละ เช่นเป็นวิศวะแล้วต่อไปเป็น manager จะต้องการทักษะทางด้านการบริหาร กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มอยากเปลี่ยนสายงานเนี่ยอันนี้คุณเฟิร์สก็เป็นกลุ่มนี้ แล้วกลุ่มที่ 3 คืออยากมาเป็นผู้ประกอบการนะอ่ะหรือเป็นผู้ประกอบการอยู่แล้วแต่อยากต่อยอดอ่ะกลับมานะ คุณเฟิร์สบอกว่าทำ customer service สักพักก็อยากที่จะทำ HR นะครับทำทางด้านบุคคลนะ คราวนี้จบปริญญาตรีคุณเฟิร์สจบอักษรศาสตร์ คือรู้เรื่องด้านภาษา ไม่ได้มีความรู้เรื่อง human resource เลย ก็คือเรื่อง HR ไม่มีความรู้เลย ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราจะหาความรู้ได้ยังไง ก็คิดว่าเอาละเรียนปริญญาโทดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวตอนนั้นยังไม่มีตำแหน่งไม่มีอะไรนะครับ เป็นการพัฒนาตัวเองและเตรียมความพร้อม อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ คือไม่ใช่ว่ารอให้มีตำแหน่ง HR แล้วค่อยไปเรียนโทไม่ทันไง เพราะว่ามันใช้เวลาเรียนไม่ใช่แค่วัน 2 วันไง มัน 2 ปีไง คราวนี้คุณเฟิร์สก็เลยบอกว่าเตรียมความพร้อมไว้ก่อน หาโอกาสมาถึงมีตำแหน่งเปิดเนี่ย จะได้ มีลุ้นเป็นแคนดิเดตได้เลย เพราะว่าอ้าวคุณจบ MBA เน้นทางด้าน HR มานะครับ ซึ่งจะทำให้มีโอกาสได้รับคัดเลือกย้ายแผนก HR ได้นะครับ คราวนี้ ช่วงนั้นเนี่ยเริ่มคิดเรียนต่อเนี่ย เผอิญคุณเฟิร์สเนี่ยก็เป็น FC ช่อง Nopadol's Story ก็ถ้าผมไม่แน่ใจคุณเฟิร์สฟังยังคงเป็น FC แล้วฟังอยู่หรือเปล่านะครับ ขออนุญาตเอาเรื่องราวคุณเฟิร์สมาเล่าให้ฟังด้วย คราวนี้ ก็เลยรู้จักผมมาตั้งแต่ ปี 2019 นะครับก่อนโควิดจะมานะครับ ชอบฟังคอนเทนต์ด้านการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ มี ตอนนั้นผมยังไม่จัดรายการ MBA Weekly นะ แต่ก็มีการพูดถึง MBA ธรรมศาสตร์อยู่ในพอดแคสต์บางตอน แล้วก็ประกอบกับได้ยินเพื่อนๆ พี่ๆ หลายๆ คนรอบตัวที่คุณเฟิร์สเคารพเนี่ยที่บอกเขาเก่งเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเรียน MBA เนี่ยต้องเรียนที่ธรรมศาสตร์ คุณเฟิร์สก็เลยลองหาข้อมูลเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตแล้วพบว่าหลักสูตร MBA ธรรมศาสตร์มีความน่าสนใจนะ ตอนนั้นเนี่ยอย่างที่เล่านะครับ ตอนนี้ไม่ได้มีแล้วนะครับ เพราะว่าMBA ก็เรียนด้วยกันอยากจะมาเน้น HR ก็ไปลงวิชาเลือก HR เท่านั้นเอง แต่ตอนนั้นมีหลักสูตร MBA HRM ก็คือเป็น MBA แหละเรียนเหมือนกับเด็ก MBA นี่แหละ แต่ก็มีวิชาเลือกทางด้าน Human Resource ก็คือทรัพยากรมนุษย์และองค์การนะครับ Human Resource and Organization Management หรือเรียกว่า HRM ก็เลยเอาหลักสูตรนี้ไปคุยกับผู้จัดการและหัวหน้างานครับ ซึ่ง2ท่านที่ดูแลคุณเฟิร์สอยู่เนี่ยก็เห็นด้วยนะเพราะจะได้ปูพื้นทั้งทางด้าน MBA นะการบริหารธุรกิจ ซึ่งคุณเฟิร์สก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เลย แต่ถามว่าจำเป็นไหมบอกจำเป็นมากนะ เพราะว่าถ้าเราเห็นภาพใหญ่เรื่องการบริหารธุรกิจก่อนที่จะไปจัดการบริหารทรัพยากรมนุษย์เนี่ยก็ จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ คราวนี้พอดูหลักสูตรก็พบว่ามีรายวิชาพื้นฐาน เช่น Operation Management การจัดการการปฏิบัติการ Marketing Management การจัดการการตลาด การจัดการการเงินเศรษฐศาสตร์บัญชี การจัดการเชิงกลยุทธ์ ถ้าทางด้าน HR ก็จะเป็นทางด้านภาวะผู้นำพฤติกรรมองค์การ หรือจะมีเรื่องการจัดการความยั่งยืน ความเป็นผู้ประกอบการ และการจัดการนวัตกรรม แล้วอันนี้คือวิชาบังคับ แล้วก็วิชาเลือก HR เลยเต็มๆเลย เข้มข้นตรงใจมาก ซึ่งผมเน้นอีกทีนะบางคนบอกอ้าวไม่มี HRM แล้วผมอยากเรียนแบบนี้มั่ง มาเรียน MBA เนี่ยครับแล้วก็มาเรียนวิชาเลือก HR เท่านั้นเองครับ ก็มีหลายวิชาให้ท่านเลือก นะครับ เขาบอกว่าคุณเฟิร์สบอกตรงใจตามที่อยากที่จะได้ความรู้เลยนะครับ วิชาเลือกก็มีหลายหน่วยกิตมาก มีการบริหารค่าตอบแทน ผลการปฏิบัติงานเชิงกลยุทธ์ แรงงานพนักงานสัมพันธ์ บริหารดาวเด่น การบริหารความรู้ การพัฒนาองค์การและการบริหารการเปลี่ยนแปลง การให้คำปรึกษาในทางด้าน HR นะทางด้านทรัพยากรมนุษย์ จึงบอกหลักสูตรนี้มันตอบโจทย์อย่างมากเลย คราวนี้พอมาพูดถึงการเดินทาง ซึ่งตอนนั้นเนี่ย MRT ก็คือรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสนามชัย สร้างเสร็จแล้วเปิดใช้พอดียิ่งสะดวกมาก ในการเดินทางไปเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ คือนั่งรถใต้ดินได้รถไม่ติดกะเวลาได้ เน้นอีกที สมัยนู้นยังมีเรียนวันธรรมดาอยู่ แต่รุ่นนี้นะครับเป็นเฉพาะเสาร์อาทิตย์ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ ค่าเทอมก็คุ้มเนาะซึ่งก็ประมาณ 300,000 กว่านะครับ ซึ่งเผอิญคุณเฟิร์สก็บริษัทก็ให้ทุนด้วยนะครับ เบิกได้เต็มจำนวนเลย มีสวัสดิการเรื่อง เขาเรียก educational refund plan ให้อันนี้ก็โหยิ่งดีเข้าไปใหญ่ ตอกย้ำอีกก็คือ MBA ธรรมศาสตร์ คือธรรมศาสตร์ทั้งคณะเลยเนี่ย ธรรมศาสตร์ Business School เนี่ย ได้รับการรับรองที่เรียกว่า Triple Crown Accreditation ก็คือ3มงกุฎนะ3มงกุฎณเวลานู้นเป็นที่แรกและที่เดียวในไทยนะครับ ซึ่ง ในทั่วโลกเลยนะ มี Business School แค่ไม่ถึง 1%นะ ที่ได้ Triple Crown ผมเพิ่มให้นะ Triple Crown มี AACSB มี Equis AACSB คือฝั่งอเมริกา Equis คือฝั่งยุโรป และ AMBA Association of MBA ของอังกฤษนะครับ ซึ่งคุณเฟิร์สบอกมั่นใจแล้ว อันนี้คือแน่นอนแล้ว หลักสูตรนี้ใช่แล้วก็ to be the best you must learn from the best ก็คือแบบอยากจะเป็นแบบ คนที่ประสบความสำเร็จ top อ่ะคุณก็ต้องเรียนกับคนที่ top อ่ะพูดง่ายๆ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ทำให้คุณเฟิร์สตัดสินใจมาเรียน MBA ที่ธรรมศาสตร์ แล้วก็ตอนนั้นอย่างที่พูดให้ฟังเมื่อกี้ก็เน้น HRM นะครับ แล้วใบทรานสคริปต์ก็บอก เพราะว่าเขาจะ ได้เอาไป เปลี่ยนงานจำได้ไหมคืออยาก อยู่ Chemical Customer Service ไป HR นะครับ คราวนี้มาถึงคำถามหลักก็คือตอนเรียนประทับใจอะไรบ้างนะครับโอ้เยอะมากนะ อย่างแรกหลักสูตรก่อน บอกว่าหลักสูตรเนี่ยออกแบบมาดีมากๆ เรียนเข้มข้นสุดๆ ถึงใจนะครับ ทุกคนที่สัมภาษณ์ไม่เคยมีใครบอกเรียนง่ายๆ สบายๆเลย นะครับ เพราะนั้นผมก็จะพูดทุกครั้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะตอนท้ายจะประชาสัมพันธ์เรื่อง Open House ผมก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณอยากที่จะแบบเรียนสบายๆ นอนเยอะๆ แบบ ไม่ต้องเรียนอะไรมากเนี่ยอาจจะไม่ใช่ที่ควรจะมา คือผมไม่ได้บอกว่าต้องอดนอนตลอดนะครับ แต่คือเข้มข้นแน่นอนครับ แต่ทุกคนเวลาจะบอกว่าหนักเนี่ยจะมีคำว่าแต่ อย่างคุณเฟิร์สก็บอกว่าสุดถึงใจสุดๆแต่สนุกเห็นไหม ปูพื้นฐานให้เราครับช่วยให้เราเรียนรู้ ขนาดเด็กอักษรซึ่งไม่ได้มีพื้นฐานทาง math ทางอะไรเยอะแยะยังเข้าใจและเรียนตามทันนะครับ ตอนนั้นเนี่ยคือ เทอมละ3วิชา9หน่วยกิต6เทอมบวกจุกๆครับ จุกๆตอนนี้เป็นทวิภาคตอนนั้นเป็นไตรภาคแต่ทวิภาคก็3เทอมนะแต่เพียงแต่เทอมซัมเมอร์มันจะสั้นนะ ประทับใจแรกหลักสูตรไปแล้วอันที่2คือคณาจารย์และวิทยากร พิเศษอาจารย์พิเศษ คณาจารย์ แล้วอาจารย์พิเศษหรือวิทยากรพิเศษที่หลักสูตรเชิญมาสอนเนี่ย คุณเฟิร์สบอกเป็นตัวพ่อตัวแม่เลยฮะ คือรู้ลึกรู้จริงเชี่ยวชาญจริงๆในสิ่งที่ตัวเองสอนครับ มีทั้งความรู้ในเชิงทฤษฎีที่ลึกซึ้งจากการศึกษามีประสบการณ์จากการทำงานจริงประสบความสำเร็จในสายงานนั้นจริงๆ ทุกท่านเป็นคือไม่ใช่ว่าแบบจำตำรามาสอนนะคือทำจริงมาแล้วประสบความสำเร็จมาแล้วถึงมาสอนบอกทุกท่านเป็นกูรูฮะ คือไม่นึกไม่ฝันนะครับ ว่าจะได้มานั่งฟังเขาสอนครับ คือถ้าไม่ได้เรียน MBA ธรรมศาสตร์เนี่ยไม่เจอกูรูผู้เชี่ยวชาญตัวจริงในวงการเหล่านี้ซึ่งหลายท่านก็เป็นศิษย์เก่า MBA ธรรมศาสตร์ด้วยนะ หลักสูตรไปแล้วนะคณาจารย์อาจารย์พิเศษไปแล้วนะ3ครับเพื่อนร่วมชั้นและรุ่นพี่รุ่นน้องครับ คือคุณเฟิร์สบอกว่าการเรียน MBA เนี่ย 50% คือหลักสูตรคณาจารย์วิทยากรและตำรานะอีก 50% คือ Classroom Contribution จากเพื่อนๆ ซึ่งสำคัญมากนะครับ เพราะคุณเฟิร์สบอกว่าถ้าเพื่อนเก่งมุ่งมั่นรับผิดชอบตั้งใจมาเรียนเนี่ยเพื่อนเหล่านี้จะทำ assignment ตั้งใจทำโปรเจกต์มีชิ้นงานดีๆมีมุมมองความรู้ประสบการณ์จากการทำงานจริงในสายงานมาแชร์ ตรงนี้เป็นจุดเด่นมากๆของการเรียนการสอน MBA เพราะว่าเราไม่ได้ require ว่าท่านจะต้องจบอะไรมา มันมีคนที่มีความหลากหลายเยอะมากนะครับ หลากหลายอาชีพ จบวิศวะ จบหมอ จบเภสัช จบอักษรอย่างคุณเฟิร์สหรือโหเยอะแยะมากมายเนาะ พอได้แลกเปลี่ยนกันได้เห็นมุมมองที่แตกต่างเฉียบคม ซึ่ง คุณเฟิร์สบอกมันมีคุณค่ามากอะ ก็บอกสิ่งนี้ทำให้ MBA ธรรมศาสตร์แตกต่างจากที่อื่น เพราะคนที่เรียน MBA ธรรมศาสตร์ต้องเป็นคนที่หาทำมากประมาณหนึ่ง คือหาทำคืออะไร ผมถึงพูดไง บางทีผมก็จะบอกนะว่า MBA ธรรมศาสตร์อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับ ถ้าคุณแบบกะชิลไม่ต้องทำอะไรแล้วก็จบไปจ่ายครบจบแน่อาจจะไม่ใช่ คือเราไม่ได้มาแบบต้องการให้คุณทรมานไม่ใช่ สิ่งที่เราต้องการคือความรู้เอาไปเต็มที่ เพราะนั้นก็เราก็จัดเต็ม แต่คนส่วนใหญ่จะมี DNA แบบนี้ถามว่ามีไหมคนที่แบบว่าโอ้นอนดึกแล้วเบื่อแล้วเซ็งบ่นมีแต่นั่นคือส่วนน้อย คนส่วนใหญ่คือเขามาเนี่ยเขาตักตวงเต็มที่ใส่เต็มครับ อาจารย์ก็จัดเต็มเด็กก็จัดเต็มก็จะมีคนที่แบบว่าโหอะไรกันงานหนักก็มีแต่ก็ไม่ใช่ส่วนใหญ่ นะครับก็ไม่ใช่ส่วนใหญ่แล้วผมก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่ามาเรียนมันก็ต้องงานหนักอยู่แล้วนะครับ อ่ะ คราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่หาทำแต่หาทำคือแง่ดีนะ คือปกติแล้วเนี่ยคนที่ทำงานก็จะเลือกเรียนโทที่ไม่หนัก แต่ MBA ธรรมศาสตร์ไม่ชิลเลยค่ะ ชัดเจนนะครับ เข้มข้นมากจริงๆแต่แน่นอนคุณได้อะไรไปเยอะมากเช่นเดียวกัน คือต้องเป็นคนที่แบบเรียนเอามันถึงจะมาเรียนที่นี่ ซึ่งคุณเฟิร์สสัมผัสมาแล้วครับ เพื่อน MBA ที่คุณเฟิร์สเรียนเนี่ย MBA 63 และ HIM 19 เนี่ยที่คุณเฟิร์สเรียนเนี่ยเขาบอกว่า ผมขอ quote นะอาจจะเป็นคำที่เอามาจากคุณเฟิร์สตอบจริงๆนะโคตรจะ very เทพอึดถึกทนขยันตั้งใจทุ่มเทสุดๆ เพื่อนๆเทพมากเลยทั้ง3บล็อกคือเขามีเป็นคล้ายๆ cohort นะเป็นกลุ่มอ่ะเนาะ เรียนแล้วมันจริงๆนอกจากนี้เพื่อนๆยังมีน้ำใจด้วยช่วยกันเรียนช่วยกันติวเอาง่ายๆ Finance บัญชี Econ Stat เพื่อนๆในรุ่นเทพๆมาติวให้เพื่อนๆในบล็อกหมดเลยน่ารักสุดๆนอกจากนั้นเนี่ยยังมีเครือข่ายรุ่นพี่รุ่นน้อง MBA ธรรมศาสตร์ที่น่ารักนะบอกตอนเข้ามาตอนแรกงงไปหมดครับ มีพี่รหัสด้วยมีพี่ในบัสก็คือในกลุ่มนะครับเหมือนคล้ายๆเป็นถ้าเป็นปริญญาตรีก็จะเป็นพี่โต๊ะอย่างเงี้ยพี่บัสก็คล้ายๆเป็นคำว่าบัสมันคือนั่งรถบัสคันเดียวกันน่ะ คอยให้คำแนะนำด้านการลงทะเบียนการเรียนการทำ IS คือ Independent Study ซึ่งช่วยให้เรียนได้อย่างมีความสุขมั่นใจและไปได้ถูกทางครับ บอกไม่เสียเวลาเลยประทับใจมากๆเลยก็ขอบคุณรุ่นพี่ MBA 62 SM 18 ทุกท่านมาทางนี้ด้วยนะเพราะว่ามีคลิปติวสอบด้วย คุณเฟิร์สบอกโคตรจะเลิศนะโคตรจะเลิศพี่ๆเก่งและมีเมตตามีน้ำใจมาก ทำสรุปไว้กระจ่างเลยเข้าใจเลย มี 1 หลักสูตร 2 คณาจารย์ 3 เพื่อนร่วมชั้น ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมด 4 พี่ๆเจ้าหน้าที่โครงการครับและสิ่งนำอำนวยความสะดวกในแคมปัส บอกว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่โครงการดูแลนักศึกษาดีมากแบบกอไก่ล้านตัว ไม่มีพี่ๆเนี่ยหนูคงเรียนไม่จบได้อย่างสวยงามครับพี่ๆเจ้าหน้าที่ดูแลดีมากตั้งแต่วันแรกที่โทรมาปรึกษารายละเอียดวัน Open House วันส่งใบสมัคร วันสอบสัมภาษณ์จ่ายเงินลงทะเบียนเปิดเทอมวันแรกยันสอบ IS สอบ Compre ซ้อมรับปริญญาจนถึงวันรับปริญญาเรียนจบยังดูแลส่งข่าวคือเป็นครอบครัว MBA ธรรมศาสตร์ที่อบอุ่นสุดๆเขาก็บอกพี่ๆรักพี่ๆทุกคนเนาะ ก็อาจจะมีดุดุบ้างแต่ใจดี คือบุดุให้เข้าที่เข้าทางนะแต่จริงๆใจดีมากๆ support นักศึกษาสุดๆเลยรักมากๆค่ะ นอกจากนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่อยากขอบคุณนะ Wi-Fi แรงมาก ห้องเรียนแบบครึ่งวงกลมที่ตึก เรียนหอสมุดใต้ดิน พวกงานวิจัยต่างๆที่มหาวิทยาลัย Subscribe ไว้ รถตู้รับส่งจาก MRT สนามชัยไปหน้าตึกธรรมศาสตร์ ตึกเรียน บอกอำนวยความสะดวกทำให้เราเรียนได้ดี เขาบอกคิดดูหนูจะไปซื้อ MacBook กับ iPad ไว้เรียนยังเอาอีเมลนักศึกษาเป็นส่วนลดได้โคตรจะเลิศนะ สุดท้ายที่ชอบที่สุดไม่ใช่ชอบที่สุดหรอกก็คือ เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ชอบนะครับ ก็คือเรื่องของความเป็นธรรมศาสตร์ครับ อันนี้ส่วนตัวคือ คุณเฟิร์สบอกอยากเป็นลูกแม่โดม คืออยากเรียนธรรมศาสตร์อยู่แล้วนะครับ ได้มาเรียนจริงๆสมใจอยากมาก ใช้คำว่ามันจึ้งมันปังประทับใจความเป็นธรรมศาสตร์สุดๆ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสเอง ความเสรีภาพทุกตารางนิ้ว ความ diversity inclusion ความที่คณาจารย์ให้เกียรติเรามากๆ ไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนจบด้านไหนมา คณาจารย์อยากให้เราแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆ รู้สึก empower สุดๆ ภูมิใจมากที่ได้เรียนและจบธรรมศาสตร์ ตอนรับปริญญาเนี่ยร้องเพลงยุงทองดังมาก ร้องในฐานะมหาบัณฑิตด้วยแบบจึ้งสุดๆเนาะ คำถามมีคำถามนะครับ MBA ธรรมศาสตร์เปลี่ยนชีวิตเราอย่างไร บอกว่าบอกได้เลยครับ MBA ธรรมศาสตร์เปิดโลกครับ ได้แว่นตาอันใหม่ที่มีคุณค่ามากๆในการมองโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งโลกของการ ทำธุรกิจ การบริหารธุรกิจ ซึ่งไม่เคยมีความรู้พื้นฐานด้านนี้มาก่อนเลย การเรียน MBA ธรรมศาสตร์เนี่ยช่วยติดอาวุธให้นะครับ ให้พร้อมใช้เหมือนแบบเหมือนนางงามพร้อมใช้นะครับ MBA ธรรมศาสตร์เข้มข้นและกลมกล่อมมากๆครับ มีทั้งบูและบุญ มีทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ คำนวณสร้างสรรค์มีครบทุกด้าน ทำให้เราจบไปทั้งทำงานในองค์กรและเป็นเจ้าของกิจการ วิชามันครบทุกด้านจริงๆ อย่างที่เรียนแจ้งไปนะ บัญชีเศรษฐศาสตร์ การเงิน การตลาด การบริหาร การปฏิบัติการ การบริหารเชิงกลยุทธ์ ความเป็นผู้ประกอบการ บริหารนวัตกรรม การจัดการความยั่งยืน จัดการทรัพยากรมนุษย์ ภาวะผู้นำ พฤติกรรมองค์การ มันครบทุกด้าน ถ้าเพื่อนๆสนใจอันไหนเพิ่มเติมก็ลงเป็นวิชาเลือกต่อเนื่องให้ลึกซึ้งไปเลย เช่น เรียนการลงทุนก็ได้ เรียนอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ การเงินตัวยากๆก็ได้ การสื่อสารการตลาด พฤติกรรมผู้บริโภค การบริหารห่วงโซ่อุปทาน Big Data เยอะแยะเลยครับ ทั้งหมดทำให้คุณเฟิร์สคิดว่าตัวเองเป็นพนักงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เข้าใจองค์กรมากขึ้น เข้าใจว่าทำไมองค์กรตัดสินใจแบบนั้นหรือแบบนี้ เวลาทำงานตอบโจทย์องค์กรมาก ส่งมอบคุณค่าให้กับองค์กรได้มากขึ้น ยิ่งทำเรื่อง inclusion diversity ที่ทำงานเนี่ย คิดโครงการอะไรจะใช้หลักคิดที่ MBA ธรรมศาสตร์เนี่ย มาช่วยทำให้โครงการด้าน diversity inclusion อะไรต่างๆเนี่ยผ่านได้ง่าย แล้วก็ตอบโจทย์กลยุทธ์บริษัท บอกทำแล้วปัง ทำตรงจุดไม่เปลืองงบ สุดท้ายมีอะไรอยากฝากคนอยากเรียน MBA ธรรมศาสตร์นะครับ บอกคนเราเนี่ยมีเงินและเวลาจำกัดควรเลือกสิ่งที่ดีที่สุดและคุ้มค่าที่สุด จริงไหมนะครับ ไหนๆจะเสียเงินแล้วจะสละเวลาแล้วไหนๆจะเหนื่อยอดตาหลับกับตานอนแล้วเอาให้มันคุ้มๆไปเลยดีไหมนะครับ ดังนั้นถ้าเรียนต่อ MBA ทั้งทีก็เลือก MBA ธรรมศาสตร์ MBA อันดับ1ของไทยนะครับ ก็วงเล็บบอกว่าไม่ได้โม้ ดูจากเพจ Facebook ของคณะและโครงการได้เลย สมัครเลยอย่ารอช้าเรียนจบเรียนก่อนจบก่อนได้เอาไปใช้ก่อน ก็ลองดูนะครับ บอกว่าถ้าช้าเดี๋ยวปรับ ค่าเทอมปรับขึ้นด้วยเงินเฟ้อไม่รู้ด้วยนะอะไรเงี้ย ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ ส่วนตัวผมเป็นอาจารย์ก็ประทับใจแล้วก็ดีใจนะเวลาเห็นลูกศิษย์ มาเรียนแล้วก็ประทับใจ แน่นอนมันก็ไม่ได้แบบสำหรับทุกคนน่ะมันก็อาจจะมีคนที่ไม่ชอบก็มีนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่มันเป็น DNA อย่างที่ผมพูดนะครับเขามาแล้วเขาก็ happy เขาก็มีความสุขเขาก็ชอบนะครับ คราวนี้เรื่องสุดท้ายเพลินมันเป็นโค้งสุดท้ายของการเรียน MBA ธรรมศาสตร์หมายถึงการสมัครนะครับ จริงๆปิดรับสมัคร 6 พฤษภาแต่ว่า ผมไล่เรียงอีกทีนึงเร็วๆ ก็คือมีประสบการณ์ 3 ปี จบปริญญาตรีสาขาใดก็ได้ แต่ต้องมีประสบการณ์หลังจากจบปริญญาตรีอย่างน้อย 3 ปี มีคะแนนสอบภาษาอังกฤษจะไปสอบ TU-GET สอบ TOEFL IELTS ได้หมดนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้คะแนนในการคัดเลือกเข้าสัมภาษณ์ อันที่ 3 คือมีคะแนน Smart 2 ซึ่ง เราจะต้องใช้คะแนนนี้เพื่อคัดเลือกว่า ใครจะได้รับการคัดเลือกเข้าสอบสัมภาษณ์ โดยที่ขั้นต่ำ Smart 2 คือ 400 Smart 2 เนี่ยตอนนี้เปิดรับสมัครอยู่นะครับ7ถึง20 เมษายนนี้ ก็ถ้าท่านฟังตรงวันตอนนี้ท่านก็ยังสมัครได้นะครับ คราวนี้ อยากให้ทุกท่านทราบว่า มันมี Open House รอบสุดท้ายนะครับ ที่สำหรับคนที่สนใจ MBA ธรรมศาสตร์ อยากที่จะมาเรียนที่ MBA นะครับ แล้วอยากมีคำถามหรืออยากจะมาฟังศิษย์ปัจจุบันอะไรต่างๆเนี่ย มันมีเขาเรียกว่า TBS Grad Open House 2025 นะครับ ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ท่านฟังตรงวันวันนี้วันศุกร์นะ อาทิตย์ที่ 20 เมษายน 2568 นะครับ คราวนี้ จัดที่ไหนตึก ห้อง 201 ชั้น 2 คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ช่วงเวลาในการจัดเนี่ยคือ 12.30 ถึง 16.15 นะครับ อยู่ท่าพระจันทร์นะครับมธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ห้อง 201 ชั้น 2 นะครับ ตึกคณะพาณิชย์มาถึงก็ไม่หลงหรอกเห็น บางที่เขาเรียกตึกตู้ปลานะครับ ธรรมศาสตร์ที่ท่าพระจันทร์ คราวนี้มันเป็น Grad Open House มันก็จะมีหลายหลักสูตรนะครับ ท่านเข้าไปในเพจ MBA ธรรมศาสตร์ก็ได้นะครับ ไปลงทะเบียนซะหน่อย แต่ถ้าท่านสนใจ MBA เลยเนี่ย ผม จะเป็นคนพูดร่วมกับคุณหมอชินโชติลิขิตสมบูรณ์ ซึ่งเป็นศิษย์ปัจจุบันของ MBA ธรรมศาสตร์ ช่วงวัน ที่ 20 เมษายน 2568 บ่าย 2 ถึงบ่าย 3 ห้อง 201 ชั้น 2 แต่ถ้าเกิดมาแล้วอยากจะไปดูฟังโครงการอื่นๆด้วยก็เรียนเชิญได้นะครับ แต่ MBA เนี่ยไม่ได้ซ้ำใครก็คือ มาให้ถึงก่อนบ่าย2อ่ะบ่าย2ถึงบ่าย3จะเป็นช่วงที่ผมคุยกับ คุณหมอชินโชตินะครับ ซึ่งก็เป็นศิษย์ปัจจุบันนะครับ ก็เอามาประชาสัมพันธ์เผื่อถ้าเกิดท่านอยากฟังหรืออยากเจอกันนะครับ มีคำถามมีข้อสงสัยใดๆ ยินดีครับ โอเคครับ วันนี้คงประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.